สวัสดีทุกคนด้วยครับ นี่คือตัวผมในอนาคตหลังจากที่ถ่ายเอ่อตัวอย่าง Super Mario Galaxy Movie เสร็จนะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะ ก็จะเป็น React ตัวอย่าง Super Mario Bros. Wonder Nintendo Switch two Edition Plus Meet Up in Bellabel Park นะฮะ ซึ่งเป็นคลิปที่ลงทางช่องของคุณ JJ ขี้บ่นนะฮะ ก็แนะนำให้ไปติดตามแล้วก็ไปดูวิดีโอนี้นะฮะ ถ้าอยากเห็นผมพูดถึงตัวอย่างนี้ โดยที่ส่วนใหญ่ก็เป็นการอธิบายนะฮะว่าเกม Super Mario Bros. Wonder เป็นเกมยังไงนะครับผม ก็ไปหาดูได้ฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่องคุณ JJ ขี้บ่นด้วยนะครับสำหรับสำหรับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ฝากให้ไปดูแล้วกันนะครับผม เข้าสู่ตัววิดีโอหลักได้เลย สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตัวอย่างหนังอันที่สองนะฮะ ที่ทำในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็เป็น The Super Mario Galaxy Movie Trailer ที่สองนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำการสรุปประเด็นมาทั้งหมด สิบ ประเด็นด้วยกันนะครับผม ก็เอ่อจะดูก่อนไหมหรือว่าวิเคราะห์เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมก็ดูไปแล้วประมาณรอบนึง แล้วก็ดูกับหลายๆช่องรวมกันด้วย ผมก็จะสรุปเท่าที่คิดว่าคนที่ไม่ได้เป็นแฟนมาริโอพอจะเข้าใจนะครับผม สิ่งแรกก็เป็นมาริโอกับลุยจิขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กลางทะเลทรายนะครับผม ก่อนที่เราจะไปถึงเมืองเมืองนี้นะฮะ ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ ผมไม่ได้หาชื่อเอาไว้ด้วยในนี้นะฮะ ที่ผมใส่ข้อมูลเอาไว้ แต่ว่ามันเป็นเมืองใน Mario Odyssey นะฮะ ตัวละครพวกนี้ก็อยู่ใน Mario Odyssey เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่มาริโอมาตามหาเนี่ยคือ นี่คือท่อที่มีเสียงแปลกประหลาดนะฮะ ซึ่งก็จะอยู่ในพีระมิดที่ร่วงลงมานี้นะครับผม โดยที่ข้างหลังเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครได้ดู gameplay ของ Mario Odyssey เนี่ย ก็จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ย นี่นี่นี่โมไอเนี่ย มาริโอมันสามารถแบบใช้แคปปี้ที่เป็นหมวกมันเนาะในการจับแล้วก็เข้าไปสิงร่างเล่นโมไอได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาฮะ ประเด็นที่สองของเรา Fire Flower ครับผม เป็น Fire Flower ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Mario Super Mario Brothers เกมแรกเลยถ้าจำไม่ผิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มั้ง ก็ได้เห็น Mario กับ Luigi ใช้กันแบบเต็มถั่วละ หลังจากที่เจ้าหญิงพีชใช้ไปในภาคที่แล้วนะครับผม เออ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเพลงธีมของเสียงธีม Underground ของ Mario นะตั้งแต่เกมแรกเลยถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวเปิดให้ฟังกันนะครับ
Come on, you're not.
ก็เป็นเพลงนั้นนะครับ ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง ซึ่งมันก็มาเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆตอนที่เบลเซอร์คุยกับคาเมกในภาคแรกนะครับ เป็นตอนที่เบลเซอร์เล่นเปียโนอยู่ด้วย อ่า ก็ต่อไปเรื่อยๆนะเราก็เจอศัตรูมากมายลุยจิก็ยังเป็นคนขี้กลัวเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นการปรากฏตัวคนแรกของ เอ่อ ตัวละครใหม่ในภาคนี้หนึ่งในตัวละครใหม่ในภาคนี้นะครับ นี่ฮะ ถ้าทุกคนเดาได้จาก end credit ในภาคที่แล้วนะฮะมันก็จะเป็นตัวละครไดโนเสาร์สีเขียว ตัวเอกของเรื่องตั้งแต่ภาค Super Mario World Super Mario World นะฮะนั่นคือโยชินั่นเอง ปรากฏตัวครั้งแรกครับในหนัง The Super Mario Galaxy Movie นะฮะ ก็หลังจากนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากก็เป็นแบบ อ๋อ เออ อันนี้ด้วย เออผมไปดูคลิปของต่างชาติมาเนี้ย เป็นกล่อง box voice box ที่มีใน Mario Mario World Super Mario World นะฮะ เป็นกล่องที่ไว้บอกข้อความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ อ่า นะฮะ นี่นะฮะ อืม ต่อมาก็เป็น power up ใหม่นะฮะ เป็นชุดกบครับผม ซึ่งเราได้เห็นลุยจิใช้แทนนะฮะ หลังจากที่เคยปรากฏตัวครั้งแรกใน Super Mario Bros. สาม มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เป็นชุดกบที่ช่วยให้กระโดดสูงเฉยๆนะ แต่ว่าเหมือนลุยจิจะใช้เป็นชุดไว้โจมตีนะฮะ กระโดดสูงขึ้นไปแล้วก็เหยียบลงมา นี่ ซีนนี้ก็มี Impact ต่อตอนหลังด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อมี Impact ยังไง แล้วก็ทำไมถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรสำคัญมากตัวหนึ่งผมถึงหยิบมาพูด ต่างชาติหยิบมาพูดนะ แล้วก็นี่ฮะเอ่อตัวร้ายใหม่จาก Super Mario Bros. สอง นะฮะ เบอร์โดครับผม เป็นเอ่อถ้าเทียบกับในเกมแล้วเนี่ย เหมือนโบโบเบอร์โดเป็นแฟนของลุยจิ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นแฟนของโยชินะครับผม แต่ว่าเนี้ยเหมือนเบอร์โดจะมาในทางฝั่งของตัวร้ายนะฮะ แต่ถ้าจำไม่ผิดใน Mario Party Jamboree เนี่ย Super Mario Party Jamboree เนี่ย เหมือนว่าเบอร์โดเนี่ยจะอยู่ในฝั่งตัวดีนะครับ มันจะมีภาพรวมตัวละครอยู่ที่เบอร์โดจะอยู่กับพวกมาริโอนะฮะ ยืนอยู่กับพวกมาริโอที่ไม่ได้ยืนอยู่กับพวกเบลเซอร์ เอาจริงผมว่ามันก็มองแบบได้สองแบบนะ เพราะว่าเบอร์โดหลังๆก็เหมือนว่าแบบเป็นตัวละครทางฝั่งดีไปซะส่วนใหญ่แล้ว แต่ว่าในหนังก็ยังดึงกลับมาให้เป็นในฝั่งตัวร้าย หรือว่าเป็นแค่ตัวละครที่แบบอาศัยอยู่ที่กล่องแห่งนี้จากตัวอย่างที่แล้ว ก็เลยมาปกป้องหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน พลังก็ปกติเลยนะฮะ ยิงไข่ทั่วไป ยิงไข่ออกจากปาก แต่ว่าปกติยิงได้แค่ทีละลูก แต่นี่เหมือนสแปมอะ เหมือนสแปมยิงอะ ก็นี่ฮะ ซีนนี้ก็จะเป็น มาริโอกับลุยจิกระโดดเหยียบลากิตูอยู่นะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอก แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตอะคืออันนี้ครับ เหมือนมาริโอถือเจ้า เหมือนมาริโอเนี่ยกำลังถือเจ้าโทสสีฟ้าอยู่ กำลังอุ้มเจ้าโทสสีฟ้าอยู่ ซึ่งผมมองว่ามันแปลกอยู่เหมือนกันนะ ทำไมต้องเป็นโทสสีฟ้า โทสสีฟ้ามีอะไรพิเศษหรือเปล่าทำให้มาริโอต้องแบบช่วยเหลือขนาดนี้ ไปฮะ <coughs> เอ่ออันนี้ก็เป็นแถมอีกอันนึงแล้วกันนะฮะ ตึ๊บ ที่เราจะเห็นเนี่ยในมือมาริโอเนี่ยมันจะมีกล่องสีชมพูอันนี้อยู่นะฮะ แล้วมีโบแบบสีมาเจนต้าสีบานเย็น อ่า ประมาณนี้ หลายๆคนก็อาจจะงงนะฮะว่ามันคือกล่องอะไร ซึ่งทางต่างชาติเนี่ยเขาก็ได้ตั้งทฤษฎีว่ามันเป็นกล่องที่ใส่ร่มของพีชในซีนนี้นะฮะ ว่ามันเป็นสีชมพูแล้วก็สีบานเย็นเหมือนกัน มันก็เลยเป็นเหมือนแบบสีแนวๆเดียวกัน เอ่อ เป็นของขวัญที่มาริโอให้ก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ฟังเสียงโยชิครั้งแรกครับผม
Um, who is this? Um, Yoshi. Come on. So
น่ารักดีนะฮะ <laughs> โอเค ก็นี่ฮะ อันนี้เป็นซีนเดียวแล้ว เอ่อ ทีเดียวเลย รวดสามเลยนะฮะ หนึ่งคือ ปืน Super Scope Light Gun จาก Super Nintendo Entertainment System นะฮะ หรือเรียกสั้นว่า เอส เอ็น อี เอส ก็คือปืนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นปืนที่ใช้เล่นกับเครื่องเกม เอส เอ็น อี เอส ของ Nintendo นะฮะ เมื่อหลายปีมาก่อน เป็น เป็นเหมือนเครื่อง เครื่องเกมที่เล่นมา Super Mario Brothers World ด้วยนะฮะ แล้วก็มีปืนนี้เป็นเหมือน accessory เสริม แล้วมันมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ได้ยังไง แล้วเหมือนเป็นอาวุธด้วย ใช้กับใคร นี่ฮะ ใช้กับ T-Rex T-Rex จาก Mario Odyssey ถ้าทุกคนได้ดูกันนะฮะ แล้วมันมาได้ยังไงเจ้า T-Rex ตัวนี้ ในโลกที่ตัวละครเป็นตัวการ์ตูนอย่างนี้ แต่มี T-Rex ที่สมจริงสมจังขึ้นมา ก็แปลกดีนะฮะ <coughs> ตั้งแต่ปืน Super Scope Light Gun แล้วก็มาเป็น T-Rex ก็แปลกแล้ว และสิ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่ Super Scope Light Gun แล้ว คือ Baby Mario กับ Baby Luigi มาได้ยังไง คือถ้าให้ผมคิดมันก็มีความเป็นไปได้อยู่สามแบบ คือหนึ่ง คาเมกใช้เวทมนต์ร่ายคาถาให้มาริโอกับลุยจิตัวเล็กลง ซึ่งเป็นไปได้เพราะว่าเขาก็ประกาศมาแล้วว่านัก เอ่อ นักพากย์คาเมกจะกลับมาในภาคนี้ด้วย สอง คือเดินทางข้ามเวลา ก็คือโทสกับโยชิจะหลุดข้ามเวลาไปในช่วงนั้น ทำให้เจอมาริโอกับลุยจิในร่างที่ยังเป็น baby อยู่ หรือสาม แต่แต่มีความเป็นไปได้อีกอันหนึ่งคือ Baby Mario Baby Luigi เนี่ยอาจจะเดินทางมาจากอดีตก็ได้ย้อนเวลามาในยุคปัจจุบันก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็ซึ่งมันก็แปลกเหมือนกันนะเอาจริงๆผมว่า อืม <laughs> แล้วก็วิ่งหนีกระเจิงหมด แปลกเหมือนกันเอาจริงๆผมว่า ก็ก็คือตัวอย่างนี้ก็มีประมาณนี้ฮะสิบประเด็นที่ผมยกมาก็ ถ้าใครชอบประเด็นไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ มีทฤษฎีเพิ่มเติมประเด็นไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เอิ่มมีใครสังเกตเห็นอะไรหรือรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากนี้ก็บอกไว้ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้แล้วก็รู้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม